สวัสดีครับวันนี้เรามาดูพระกันที่พัทยานะครับจะไปดูพระบ้านเฮียกันว่ามีอะไรกันบ้างปะเฮียสะสมพระใหม่ไปเพียบเลยเนาะ นี่ถ้าเก็บพระเก่าจะได้ราคากว่านี้นะเดี๋ยวผมแยกเอาเฉพาะที่พอมีราคาไว้ก่อนนะเฮียนะยังไงก็เดี๋ยวแยกไปให้ก่อนโอ้โหรับเสด็จนี่เขาให้ รับเสด็จเป็นอับเลยครับ พระคุณ นี่ครับรับเสด็จ
มีเพชรน้ำเอก
แต่เฮียเช่าส่วนมากหลักร้อยหลักพันต้นเนาะไม่ได้เช่าเวอร์วังมาก
แต่ก็มีเดี๋ยวคุณก็ลองดู
ก็มีบ้างเนาะผสมกันแต่ส่วนเยอะจะเป็นพระใหม่อันไหนที่มันพอแบบมีราคาเป็นชิ้นเดี๋ยวผมคัดให้เฮียก่อนนะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะจัดแจงให้นะครับนี่แสดงว่าชอบพ่อรวยเยอะมากเลยแต่พอสะสมไปนานๆพอเราเริ่มนี่นะมีอายุเนาะก็เก็บไปทำอะไรเนาะ ถ้ายิ่งไม่มีลูกหลานเอานี่โอ้โห แย่เลยที่ได้เป็นเพราะเป็นเนื้อเงินนะเนี่ยคือผมซื้อให้เฮียหมดแหละแต่ว่าผมคัดจะได้ตีราคาให้เฮียได้สะดวกสบายขึ้นผมเคยซื้อผ้าใหม่แบบเนี้ยเป็นแสนแสนองค์นะขายยากมากต้องเอาอ่างน้ำมาใส่อ่ะโหเยอะจัดถ้าเฮียขยับเวทขึ้นไปอีกสักแบบอีเวทนึงเนาะแบบเก็บพระเก่าหน่อยเป็นพระแบบพวกปี1กว่า0กว่าอะไรเงี้ยเป็นพระหลักหลายๆพันแต่เอาเงินไปเก็บพระใหม่มันก็ราคาไม่ต่างนะเฮียพระใหม่มันก็องค์หนึ่ง 3-4 พันแต่เวลาขายอ่ะมันหาเยอะบางองค์หลักร้อยเองบางองค์ขายไม่ได้แต่ถ้าเป็นพระเก่าอย่างน้อยอาจจะลงมาแค่1,000 2,000หรืออาจจะขึ้นมากกว่าเราต้องมีเบสิกในการดูพระด้วยไม่งั้นเราก็จะโดนเก๊แต่ถ้าพระใหม่มันแท้เลยแต่มันก็ต้องมาวัดอีกว่าถ้าเราเป็นเชิงพุทธพาณิชย์เนาะว่าจะขายได้หรือเปล่าวะแต่ถ้าระยะยาวแบบ 30-40 ปีอันนั้นเราไม่รู้นี่ผมคัดเงินให้เฮียอย่างเดียวเลยคลิปนี้เราจะให้เห็นตั้งแต่ตอนเราคัดทีละองค์นะฮะยันจบนะครับแต่ว่าบ้านนี้จะเป็นแนวพระใหม่สักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรายินดีรับเช่าอยู่แล้วทุกอย่าง พระเฮียไม่ต้องส่องเลยส่องว่าขายได้ไม่ได้พอพระแท้ออโต้เลยครับเดี๋ยวเงินเป็นตาถาดเลยนี่อันนี้ผมก็นี่คัดมาได้แล้วเนี่ยระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะคัดอีกนี่อีกกองหนึ่งเดี๋ยวเราต้องรอครับอันนี้มีพระเก่าองค์หนึ่งนี่โสธรอันนี้ก็หลักพันอันนี้เจริญพรบนอันนี้ก็อันนี้ไม่ตัดปีกนี่ได้จะประมาณ1,000แต่ถ้าตัดปีกตัวนี้มัน400 500คัดได้เกือบหมดถาดเลยฮะพ่อรวยนี่เฮียไม่เก็บทองคำเลยเหรออ๋อปล่อยไปแล้วช่วงแพงๆใช่ไหมอย่างนั้นจะไม่ค่อยเสียใจถ้าปล่อยตอนแพงถ้ามาปล่อยตอนนี้เสียใจเพราะว่าโหเก็บพ่อรวยขนาดนี้ไม่มีพ่อรวยทองคำก็คงไม่ใช่เนาะ แต่ดียังเฮียปล่อยไปแล้วได้อยู่นี่มีเนื้อเงินด้วยโอ้โหนี่ชุดแพงนะ 4,000 กว่า ต้องออกจากวัดนะ วันนี้ไปขายสัก1,200 1,300ประมาณเขาเรียกทองประมาณ80เขาเรียกทองนั้นทองนะครับ แต่ถ้า90มันจะเป็นหนาๆแบบสั่งทำจากข้างนอกเนี่ยครับจะเขาเรียกทองก็นี่ ทอง90จะเป็นประมาณนี้ เขาเรียกทอง90นะครับเนี่ยเขาเรียกทองดี เขาเรียกทองดีนะครับทองเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ปากน้ำปากน้ำน่าจะแท้นะปากน้ำแท้เฮียแต่เย็น ไม่เห็นเลยแล้วอ่ะโล้นเลยครับปากน้ำแต่พระไม่มีราคาหรอกเฮียมีราคาทองเป็นรุ่นที่แบบรุ่นหลังๆนี่อันนี้แท้ตาเปล่าเฮียอ๋อนี่อาบาก้านะเฮียผมก็คิดว่าเงินเห็นจากในรูปแล้วคิดว่าเนื้อเงินถ้าเนื้อเงินก็ประมาณ10,000 กว่าบาทเนี่ยรุ่นนี้แหละที่ผมห้อยคู่กับปู่เวทแล้วโดนยิง
คนยิงเป็นไงพี่
ไม่แตกเลย ขี้เกือบแตกเจริญพรไม่แท้นะเฮียและอันนี้ก็ ไม่แท้ แต่ว่าได้ทองอันนี้จะมีเก๊ปนนะเฮียนะเดี๋ยวไหนได้ราคาผมแยกให้แล้วกันอันนี้บ้างคลองสวยๆเลยเฮียนี่ นี่มีชนะมารด้วย นี่ครับ
ถือไปก่อนนะพี่
กล่องนี้กล่องเดียวก็หมื่นบวกลบแล้วเนี่ย แค่อันนี้นะไม่เกี่ยวกันนี่ยังไม่เจอทองหนาสักองค์เลยนะพอเห็นทองเห็นพระผมรู้เลยว่าซื้อไลฟ์สดเลยนะสมัยก่อนช่วงแบบพีคๆยิ่งโควิดไม่ได้ไปไหนเนี่ยโอ้โหเอฟกระจายว่าทองกระดาษเป็นยังไงเนี่ยเขาเรียกทองกระดาษนะครับนี่ฮะเนี่ยเขาเรียกทองกระดาษเนี่ยบางๆเนี่ยครับเห็นไหมนี่ เห็นไหม ถ้าแกะปุ๊บคือใช้การไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันยู่มันเขาเรียกทองมันย่นเดี๋ยวคนบอกว่าทองกระดาษยังไงไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวให้เนี่ยให้ดูทองหนาๆก็คือทองสั่งทำครับที่มันแกะขึ้นมือไอ้พวกนี้มันปั๊มมันเป็นทองปั๊มเดี๋ยวเราดูหลักๆก่อนนะฮะ นี่ก็จะมี นี่พอสุด เอ้ยมี73ด้วยเหรอ มี73พ่ออีด้วยเหรอ เดี๋ยวขอดูก่อนนะเฮียนะ ขอให้แท้ได้ไหม เฮียเช็คมายังของพ่อเฮีย โอ้โหไม่แท้ว่ะเฮียโหเห็นแวบแรกตกใจ อันนี้พระเขาล้างมาด้วยนะเนี่ยทำความสะอาดมาทั้งเหรียญเลยเหรียญบวมอย่างแรกเลยเฮียตรงคำว่าตอเต่าอ่ะไอ้ตรงขีดอ่ะที่เป็นเส้นอ่ะ มันจะไม่ขาด เส้นมันจะปฏิปต่อเลยถ้าขาดเก๊เลยแล้วว่าอันนี้เส้นตื้นเบอร์หมดเลยครับ โอ้ยนึกว่าจะได้พ่ออีกกลับบ้านแล้วเฮียตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย
ตั้งไว้8ไง
โอ้โหเอางั้นยอมก่อนนะผมขอยอมก่อนไม่เป็นไรถือว่ามาเที่ยวแล้วกันมาช่วยเฮียครับถ้า8โอ้โหตายเลยครับอย่างเงี้ยผมแทบไม่ได้คิดเพราะมันย่อยจัดมันย่อยจัดครับคือเนื้อเงินมันก็ขายได้แค่ค่าเนื้อเงินอะบางรุ่นนะบางรุ่นนะมันจะมีขายได้แค่ตรง1 2 3 4 5 6ที่เหลือกองอื่นไม่มีอะไรขายได้แล้วนะเข้าใจผมใช่ป่ะว่าพระใหม่อย่างเงี้ยเราซื้อบ่อยแล้วพอเราฝืนนะฝืนแล้วมันชอบเจ็บมันเหนื่อยคือเราคิดว่ามันขายได้เฮียอย่างเฮียผมเข้าใจว่าคิดว่ามันขายได้แต่ผมอะผมเป็นคนที่ขายพระเยอะมาก ผมรู้อยู่แล้วว่ามันง่ายหรือมันยากและยิ่งเศรษฐกิจนี่แม่งยากจริงและถ้าเป็นถือว่ามันเป็นพระเก่านะมันจะสะดวกสบายกว่าแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อซ้ำๆๆๆกันเวลาไปขายทีมันก็ต้องหาสายตรงมาซื้ออะถ้าสายตรงมาซื้อถูกอยู่แล้วเอางี้เฮีย55สุดๆแล้วอ่ะ550,000เฮียคำนวณดูไม่ได้ไม่ว่ากันเดี๋ยวมันจะเหนื่อยไปมากกว่านี้มันไม่ใช่พระหลักเนาะมันคุยกันไม่ยากหรอกเรื่องราคา แต่ถ้าเป็นพระหลักมันอาจจะเบียดกันนิดหน่อยได้แต่อย่างนี้มันต้องซอยขายอีองกว่าจะได้ทุนเนี่ย60จบไปโอ้โห60ผมเท่ากับผมเพิ่มมา600,000ขึ้นอีก50,000เอางี้58แล้วกันขอ20,000เฮียดึงออก2องค์ขอ20,000เอาขอหน่อยนึง นิดเดียวนิดเดียว ให้เนาะถ้าเป็นไม่ใช่พระย่อยผมไม่ต่อหรอก58เอาฝืนซื้อเลยเนี่ยเพราะมันมาแล้วถ่ายแล้วรื้อแล้วเฮียออก2องค์แบ่งผมไปหน่อยทำกินนิดนึง
เอานะ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับจบเดียวที่เรียบร้อย โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียขอบคุณมากครับโอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับบ้านเฮียที่พัทยา 600,000 บาทนะครับมันเหนื่อยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องซื้อเนาะเรามาถึงนี่แล้วมันจะมีเลี่ยมทองคนเห็นว่าเลี่ยมทองเยอะแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้ขายได้อย่างนั้นนะคือบางอย่างพระมันไม่มีราคาเลยนะครับคือมันเป็นทองกระดาษหมดเลยเนาะเนี่ยทุกคนเข้าใจว่ามันทองกระดาษใครที่เดินสนามพระจะรู้อยู่แล้วว่าอย่างเงี้ยจะขายยากนิดนึงมันจะฝืดหน่อยแต่ว่าเราก็ซื้อนะครับเราก็ซื้อตามความเป็นจริงแล้วกันก็ประมาณนี้ 600,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดมีพระอยากจะปล่อยก็ติดต่อเข้ามาได้ผมยินดีรับเช่าตั้งแต่หลักสิบเป็นหลักล้านนะครับผมยินดีไปถึงบ้านถ้าดูแล้วมูลค่าได้เสียมากกว่าหลายๆหมื่นหรือหลักแสนขึ้นไปผมก็ยินดีไปถึงประตูบ้านให้นะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0983955890 ID Line ผม @aot 3865 เพจพระบ้านทั่วไทยสัตหีบไปแล้วนะครับสวัสดีครับ1 2 3อ่ะเดี๋ยวผมให้เงินสดเฮีย400,000นะแล้วเดี๋ยวผมโอนให้เฮีย200,000นะครับอันนี้นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ